วรรณเพ็ญฤทธิรณยุทธหรือออมสิน นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชาการศึกษาพิเศษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ใช้ชีวิตวัยเรียน เช่นเดียวกับเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆ จนหลายคนอาจลืมไปเลยว่า ออมสินเป็นบุคคลออทิสติก แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ความสามารถในการเรียนรู้วิชาคอมพิวเตอร์ และวิชาภาษาอังกฤษ
เออไหนอ่านให้ครูฟังสิ
Teen Drawing by Brush
อืมหมายความว่า
ประเด็นการวาดภาพด้วยแปรงระบายสีหรือพู่กัน
อืมถูกต้องเลย เขามาถึงจุดอุดมศึกษาได้เนี่ยแสดงว่าเขาก็มีทักษะการเรียนที่ดี ในการสอนครั้งแรกเขาตอบเสียงดังเลยนะคะ ถามอะไรก็ตอบได้ หลักการการศึกษาพิเศษอันหนึ่งก็คือ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาทำได้ เขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
การมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับ และสามารถเรียนร่วมโดยไม่มีปัญหาการเรียนรู้ จนได้รับโอกาสเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษา ก็เพราะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จากครอบครัวนั่นเอง
เขาชอบคอมพิวเตอร์อยากเล่นคอมพิวเตอร์แม่ก็จะหามาให้ก็เอามาก็ให้เขาเล่นเขาอยากใช้อะไรก็ให้เขาใช้ไปแค่พ่อแม่เข้าใจนิดนึงให้โอกาสเขานิดนึงต้องสังเกตเขาหน่อยนึงว่าเขามีจุดเด่นตรงไหนก็สนับสนุนตรงส่วนนั้น ให้จับจุดให้ถูกนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเข้าสังคมบ้าง